สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่จอร์จรัชดานะครับจ๊อดแฟร์รัชดานะอยู่ข้างกับบิ๊กซีรัชดาภิเษกนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงประมาณตอนนี้ประมาณ1 ทุ่มนะครับทุกคนก็ตอนนี้ที่พามาดูอีกทีนึงนะเพราะว่าเขามีเปิด โซนใหม่คือเป็นโซนด้านหน้าเนี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะเป็นที่ว่างๆก็คือไม่มีอะไรเลยนะก็จะเป็นแบบว่าให้คนมานั่งเล่นมานั่งชิลได้แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเขาก็เหมือนแบบว่าเปิดบูธเป็นบูธขายของกินอะไรเงี้ยเพิ่มเติมก็เลยเดี๋ยวพาทุกคนเดินดูบรรยากาศเนาะว่าตรงบูธของกินเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างอย่างแรกเลยที่เจอก็คือนี่โรตีโอ้โห นะเป็นโรตีแบบว่าขายอยู่บริเวณด้านหน้าเลยเดี๋ยวเราเดินทางซ้ายมือก่อนแล้วก็เดินออกไปแล้วก็เดินย้อนกลับมาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเดินบิ๊กซีรัชดาต่ออันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศเนาะก็จะมีแบบว่า โรตีต่างๆมีน้ำชามีอะไรเงี้ยเนาะฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ที่70 บาทโอ้ข้าวเหนียวมะม่วงน่ากินมาก เป็นแพ็คแบบนี่มีแบบว่ามะม่วงครึ่งซีกนะครับมีน้ำกะทินะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวเนี่ยรูปหัวใจน่ารักน่ารัก ฝั่งด้านนี้ก็คือข้าวเหนียวมะม่วง70นะครับนอกจากข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็จะมีกระเพาะปลาปรุงสดนี้กระเพาะปลาปรุงสดก็อยู่ที่70 บาทเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาแบบดื่มมา รับประทานมาชิมในข้าวขาหมูนะครับ อันนี้เป็นข้าวขาหมู โอ้น่ากินเชียวฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นร้านน้ำนี่เขาจะมีแบบว่าโซนนั่งเล่นนั่งพักนั่งชิลนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นแบบว่าจุดนั่งเล่นได้แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับนี่เลยมีปลาทะเลเผานะฮะมีกุ้งนะครับมีกุ้ง600มีกุ้ง250นะครับมีข้าวโพดเผานะครับข้าวโพดเผาแล้วก็มีกุ้งเต้นด้วยนะทุกคนเนี่ย มีไอศครีมเอ้ยเป็นไม่ใช่ไอศครีมสิเป็นแบบว่าข้าวโพดเผา99 บาท นี่น่ากิน กุ้งเต้นก็มี เดี๋ยวเราแบบลองเดินไปทางนี้ส่วนมากที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น <laughs> นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับจะไม่ค่อยมีคนไทยเท่าไหร่ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นเปี๊ยะลาวานะครับอ๋อขนมเปี๊ยะลาวา นี่เยอะแยะเลยเปี๊ยะลาวาใครแบบอยากกินมาได้เลยนะนี่มีแบบชามีร้านน้ำนะครับมีแบบว่ากาแฟ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบต้มยำรถไฟนะครับอยู่ที่ ก๋วยจั๊บอยู่ที่แบบจ๊อดแฟร์นี่เลยฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นร้านน้ำนะครับนี่มีแบบว่าข้าวเหนียวมะม่วงด้วย89 บาทมีแบบว่าไอศครีม89 บาทนะฮะข้าวเหนียวมะม่วงอะไรต่างๆคือหลากหลายราคาแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเนาะ เห็นไหม ไอศครีมก็มีอุ้ยด้านนั้นมันเป็นแบบ ไส้กรอกไส้อั่วอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราแบบเดินไปเรื่อยๆนะคือด้านหน้าอู้ด้านหน้าคนเยอะมากแต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นโล่งๆไงมันจะไม่มีแบบว่าพื้นที่อะไรไม่มีแบบคน นี่ด้านนี้ก็จะมีแบบว่า1ชิ้น25 บาท4ชิ้น100 บาทนะครับ ราคาก็โอเคอยู่ ไปด้านนี้เป็นผัดไทยผัดไทยไก่70ผัดไทยกุ้งสด80ราคาก็ไม่แพงนะทุกคนก็เป็นแบบราคาทั่วๆไปผัดไทย อุ้ยหอมมากน่ากินมากเลย โอ้นี่เขาผัดดีนะเนี่ย มีแบบ ครบครันอ๋อที่นี่ผัดดีอยู่นะนี่เห็นไหม หิวเลยทีเดียว <laughs> ผัดไทยกุ้งสด อุ้ยน่ากินมาก เนี่ยร้านนี้ผัดไทยเทวดานี่นะครับอยู่ที่จอดรัชดาจ๊อดแฟร์รัชดาภิเษกนะครับทุกคน นี่นะ เขาแบบได้แล้ว นี่ผัดไทยไก่70กุ้ง80ก็ราคาแบบว่า สถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวเดินต่อเนื่องนะครับตอนนี้คือคนก็จะเยอะนิดหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวพาแบบเดินดูบรรยากาศเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีร้านโอ้ข้าวผัด อ๋ออันนี้เป็นข้าวผัดอ๋อข้าวผัดอันเนี้ยข้าวผัดปู มีแบบว่ามีหมูย่างไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะฮะ ด้านนี้นี่หมึกย่างเตาถ่านทุกคน อ๋อตัวละ350ถ้าเป็นตัวนั้นก็200ได้ครับ นี่เห็นไหมก็จะมีแบบ เยอะแยะ เห็นไหมมาดูด้านนี้มาดูด้านนี้ เห็นไหมมีแบบหลากหลาย ด้านนู้นเป็นหมึกไปเดี๋ยวเราแบบเดินต่อก่อน คือตอนนี้เดี๋ยวรอเพื่อนเพราะว่าเพื่อนกำลังเดินทางมานะฮะเราก็อาจจะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราจะกินข้าวที่ จ๊อดแฟร์ตรงนี้เลยหรือว่าเราจะไปกินที่บริเวณอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปทางนี้เพราะว่าคน หน้าร้านตรงนี้คนเยอะนิดนึงนะ อันนี้ร้านยำโอ้ยนี่มีกุ้งร้านกุ้ง มีแบบ280 280 480แล้วแต่เนาะแล้วแต่ขนาด กุ้งดองกล่องละ100นี่โอ้กุ้งใหญ่หอยเชลล์ก็มีหรือจะเป็นหมึกช็อตก็มีนะครับช็อต M 150 L 180อ่ะไปดูด้านนี้ต่อ คนเยอะมาก ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งอันนี้เป็นแบบน้ำนะครับน้ำปั่น ร้านน้ำปั่นนะครับโอ้ทุเรียน <laughs> มาดูตรงนี้ทุเรียนนี่หมอนทองมีหลากหลายราคาหมอนทองโลละ130 บาทนะครับ โอ้ เยอะมากเยอะมากเดี๋ยวพาดู ทุเรียนกันโอ้นี่ทุเรียนเขาอยู่ตรงนี้ทุกคน เนี่ยโลละ130 บาท ใครอยากได้ทุเรียนก็ลองแวะมาแบบช้อปปิ้งตรงบริเวณด้านนี้ได้อันนี้เป็นเนื้อหอมเป็นสเต็กนะฮะ มีสเต็กขายด้วยนะ และนี่เป็นพิซซ่าโอ้ พิซซ่าถาดละประมาณ380 บาท380 บาท200มันมีแบบหลากหลายราคาแล้วแต่เนาะเริ่มต้นตั้งแต่250 บาทถึงประมาณ380 บาทนะครับ น่ากินอยู่นะ ตามรูปที่เขาให้นี่อ๋ออันนี้เป็นแบบว่าร้านขายของฝากเล็กๆน้อยๆเนาะ น่ารักมาก อันนี้คือเป็นโซนแบบโซนที่เขาเปิดใหม่นะคือจริงๆอ่ะมันเป็นตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบลานให้เรามานั่งเล่นให้แบบซื้อข้าวแล้วก็มานั่งกินอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาก็เหมือนแบบเอาร้านขายของกินมาอยู่ด้านหน้าอันนี้จะเป็นลอดช่องสิงคโปร์นะครับแก้วละ30 บาท โอ้อันนี้น้ำมะม่วงโอ้น้ำปั่น คือน้ำปั่นคนกินเยอะเลยอ่ะ นั่น เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านนี้เดินไปดูนี่ เดี๋ยวลองเดินดู นี่เป็นแบบหมูย่างมาละ15 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ข้าวทั่วไป บะหมี่ อ๋อ มียำมีอะไรด้วยอันนี้คือ แมลงทอดนะครับหรือมียำหอยนางรมด้วยนะมีแมลงทอดอยู่ด้านนี้ โอ้ คือ ว่าเดี๋ยวว่าคนจีนไม่กินแมลงทอดนะคนจีนก็ลุมร้านแมลงทอดเยอะเลยเนี่ย อันนี้ไม้ละ10อ๋อซื้อ10ฟรี1ซื้อ10ฟรี1นะครับแต่ว่าไม้เท่าไหร่ไม่แน่ใจ โอ้ทางรู้อันนี้ของปลอมนะนี่ของจริงอยู่ด้านนี้ข้าวเหนียวมะม่วง60นะครับ นี่เป็นแบบว่า ปิ้งจีนหม่าล่านะฮะ อ๋อเขาเป็นแบบว่าหม่าล่าอะไรเงี้ย ด้านนี้ก็จะมีเป็นแบบทอดมันกุ้งโดนัทนะครับ อ๋อเป็นทอดมันกุ้งเป็นอ๋อส่วนหอยนางรม อ๋อด้านนี้เป็นหอย นา มีหอยนามีอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้คือเป็นแบบโซนด้านหน้านะครับ ทำมาดูแต่โซนด้านในก็จะคล้ายๆเดิม นี่หมึก กุ้งอยู่280อ๋อคือถ้าเป็นหมึกเป็นไม้นี่ก็จะอยู่ที่ประมาณไม้ละ100 บาทนะครับ อันนี้มะพร้าว มะพร้าวอ๋อมีมะพร้าวลูกละ อ๋อมีหลายลูกนะมีลูก ถ้าลูกเล็กลูกละ40ลูกใหญ่ลูกละ60เล็กเล็ก40ใหญ่60เนี่ยเดี๋ยววันนี้ อุ้ย ทาโกยากิ ทาโกยากินะฮะ อันนี้คือแบบว่าเราเดินไปเรื่อยๆนะ long shot long shot <laughs> ถ่ายยาวๆนะไม่ได้มีตัดต่ออะไรนะฮะ นี่มีบอกว่าของกินนะไอศครีมโรลวิด้านนู้นเป็นของทอดนี่นักท่องเที่ยวยืนแบบ เลือกกันเต็มที่เลยไม้ละ89 บาทพอมีไม้89มาหลากหลายราคาเนี่ยนะ มีตั้งแต่89 99แล้วก็149 บาทคือตอนนี้เขากำลังเลือกกันอยู่ว่าแบบว่าจะเอาอะไร กันไป อยู่ตรงอยู่ติดกับบิ๊กซีนะครับถ้าใครมาก็คือมาที่ MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยออกประตู 4นะครับแล้วก็เดินมาได้เลยเนาะมันอยู่ติดกันเลยเดี๋ยวให้ดูแบบ ร้าน โอ้ยอันนี้เป็นร้านยำด้วยอะ ร้านยำ ด้านนี้ก็จะเป็นอ๋อนี่ไงมีมะไก่สเต๊ะนะครับเป็นไก่นะ บาร์บีคิวนี่ไม้ละ100ไม้ละกุ้งเผากล่องละ200นะฮะฝั่งด้านนี้ม่อนเทพแซลมอนนะครับ ก็เริ่มต้นที่100 บาทนะครับแซลมอนเริ่มต้นที่100ฝั่งด้านนู้นก็เป็นไก่ทอดนะครับ มาดูทางนี้สิ บ้านมะพร้าวนะครับอ๋ออันนี้เป็นแบบ นะมะพร้าว60 บาทไอติมมะพร้าวนี่ตอนนี้ก็คือเราก็เดินวนกลับมาอยู่ที่จุดเดิมที่เราได้มาจุดแรกนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านนี้ นอกจากว่าจุดนี้นะครับอันนี้คือเป็นจุดแบบใหม่ล่าสุดที่พามาเดินชมนะครับที่เขาจะมีเปิดออกมาก็จะมีเป็นจุดเดิมอยู่ทางขวามือนะฮะถ้าใครมาก็คือเดินมาสุดเลยนี่มีพระพิฆเนศอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินเลี้ยวเข้าไปด้านในโซนนี้ก็จะเป็นโซนของกินเหมือนเดิมนะแต่ว่าโซนนี้เนี่ยเป็นโซนเดิมที่เคยมาก่อนหน้าแล้วก็เคยพาเดินแล้วนะครับก็เลยพามาเดินดูโซนใหม่นี่เขาแบบว่าก็เปิดแบบร้านของกินอยู่บริเวณด้านหน้าด้วยนะฮะ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราแบบลองเดินไปเล่นๆด้านในนิดนึงนะเผื่อว่าใครสนใจเนี่ยเขาจะโอมีมานั่งแบบว่าชิลนั่งดื่มนั่งดริงนะฮะด้านในก็จะเป็นแบบขายของใช้ขายของอะไรขายของกินบ้างเล็กน้อย ไปเดี๋ยวลองเดินดูด้านในกัน ไปเดี๋ยวพาแบบเดินเล่นๆนะครับฝั่งด้านนี้ก็จะมีแบบว่า ร้านค้าอีกเยอะแยะเลยก็คือเป็น ร้านของกินเหมือนกันนะครับสามารถเข้ามาด้านในได้นะมีร้านมะพร้าวมีร้านน้ำปั่นนะครับ นี่ด้านนู้น เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ทุกคนแบบ ของกินเยอะเหมือนกันเนาะด้านใน เดินยาวๆไปเลย มีไอศครีมมีอะไรอย่างงี้ด้วย เดี๋ยวเราก็จะ รอก่อน ถ้าแบบเพื่อนมาก็เดี๋ยวเดินมาเดินหาของกินอีกทีหนึ่ง อุ้ยมีกุ้งเต้นด้วยตรงนี้ อ๋ออันนี้ทะเล โอ้หมึกยักษ์ หมึกใหญ่ <laughs> ไม้ละประมาณ100หมึกช็อตเยอะเหมือนกันเนาะนี่
芝麻，
คือเด็กๆมากินหมึกช็อตนะ มากินหมึกช็อตกัน โอ้ ร้านค้าแบบเยอะแยะเลยเห็นนะ ยาวๆนะครับด้านใน คนเยอะมากนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ คือแบบว่า <laughs> เหมือนจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะแต่จริงๆคือเต็มเลยนะนักท่องเที่ยวจีนอ่ะ ไปตอนนี้ก็ ร้านไอศติม นี่ร้านเปียะลาวานะฮะ ครับ <laughs> พ่อค้ายิ้มมาแต่ไกลเลยทีเดียว <laughs> นี่ไม่ว่าของจอ ชาไทย ตัวกินได้เลยนะชาไทยตอนนี้ <laughs> อันนี้ โอ้ คือแบบว่าของขาย เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะเนี่ย มันว่าคนมาเยอะแล้วก็เปลี่ยนโซนครั้งที่แล้วที่มาเนี่ยโซนเนี้ยคือแบบอาจจะแบบคนเริ่มน้อยๆแต่ว่ามาล่าสุดเนี่ยตอนนี้คนเยอะอีกแล้ว ขายของ ก็เยอะเหมือนกัน ของกินเยอะด้วยนี่ด้านนี้มีแบบว่าแมลงทอดนะฮะมีหลายอย่างนะ ทะเลครก นี่ ก็คือเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบ มันเป็นอาหารทะเลแต่ว่าทำเป็นแบบขนมครกอะไรเงี้ยนะเขาเรียกทะเลครก <laughs> ฟิลดิ อ้าวชินจัง ตุ๊กตาตุ๊กตา เดี๋ยวลองเดิน บ้าบินนะครับ นี่ ใครชอบก็ลองแวะมาได้นะฮะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าด้วยนะ ตลาดเดินทางง่ายนะใกล้รถไฟฟ้า ใกล้กว่าครั้งที่แล้วอ่ะครั้งที่แล้วอยู่จอดพระรามเก้าออกรถไฟฟ้าต้องเดินไปแบบระยะหนึ่งนะแต่ว่าที่นี่คือออกมาปุ๊บเดินนิดเดียวถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราเดินไปอีกฝั่งนึงอันนี้แบบเป็นโซนนั่งพักผ่อนเนี่ยนั่งแบบว่าชิลนั่งแบบว่าสบายๆด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ อ๋อนี่ไงเห็นไหมนี่ร้านขายเสื้อผ้าแบบเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนั่งชิลด้านหลังก็จะมีโต๊ะนั่งกิน อ๋อนี่ไงเนี่ยด้านในคือด้านในแบบ อุ้ยปลาเผาด้านในเขาก็จะมีแบบว่าร้านขายของอยู่ แต่จริงๆเอาจริงนะ ตามสไตล์ที่แบบนักท่องเที่ยวเขาชอบแบบนี้นะเขาอาจจะไม่ได้ชอบที่จะไปแบบเข้าไปได้เพราะว่าด้านในมันเป็นตึกใช่ไหมแต่ว่าคนอาจจะชอบ feel แบบเนี่ยคือตลาดกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วก็พื้นที่การเดินมันกว้างเห็นไหมตรงเนี้ยคือเดินสวนกันไปสวนกันมาได้แล้วก็เดินดูของกินอะไรเงี้ยแล้วส่วนมากอาหารที่จะ โซนที่แบบได้รับความตอบรับดีหน่อยก็จะเป็นอาหารนะครับในโซนของกินนะคนจะเยอะเนี่ยของย่าง100 200นี่ไงของย่างของทอด89 บาทนะครับเริ่มต้นที่8999ด้านนู้นเป็นร้านน้ำ อันนี้คือเป็นเล้งนะฮะ อ่ะดูด้านนี้ อันนี้เป็นแบบพวก อุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนื้อมันเต็มเลย อ่ะ ประมาณนี้เลยทุกคน ของกินเยอะอยู่นะ อ๋อนี่ด้านหลังก็มีนะทุกคน เราอาจจะไม่ได้เข้าไปด้านในนะคือแบบพามาเดินชมโซนของกิน โอ้นี่ ของกิน เยอะแยะเลย ก็อยู่ประมาณ100 กว่าบาท มันเป็นแบบโซนนั่งกินนั่งดื่มนั่งดริงก์ได้นะเนี่ย เฮ้ยนี่น่ากินจังเลยเนี่ย อ่ะพาเดี๋ยวเดินเดินมาดูด้านนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นแบบโซนร้านอาหารนะส่วนมากก็จะเป็นพวกเล้งแซบต้มเล้งอะไรเงี้ย ของกินเป็นนั่งดื่มนั่งกินเป็นร้านส่วนมากคนก็จะอาจจะไม่ค่อยได้แบบว่ามานั่งดื่มเป็นร้านเท่าไหร่คือถ้าแบบว่ากะว่ามานั่งนานมานั่งชิลแบบนานๆระยะพอสมควรแล้วก็มากันเยอะนี่ก็อาจจะมานั่งร้านเงี้ยแต่ว่าส่วนมากเขาก็จะอยู่ด้านหน้าเพราะว่าด้านหน้าจะมีที่นั่งกินนะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับลาดด้านข้าง เนี่ยมันก็จะเป็นแบบซื้อซื้อซื้อแล้วก็ไปนั่งกินแบบเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้ได้นะฮะหรือว่าถ้าใครชอบแบบร้านอาหารนี่ก็คือนี่มีเล้งแซบอยู่ตรงนี้นะครับด้านข้างก็มีนี่เห็นไหมเกาเกาหัวปลาหม้อไฟโอ้สวยเดี๋ยวไฟสวยมาก อ่ะไปทุกคน <laughs> เดี๋ยวดู ด้านนี้ อันนี้เป็นแบบโซนเสื้อผ้าเนี่ยด้านในเห็นไหมด้านในมันจะเป็นแบบโซนขายเสื้อผ้าขายของทั่วไปแต่ว่าคนก็จะไปอยู่โซนด้านข้างๆกันเยอะพอสมควรนะเพราะว่าโซนด้านข้างมันแบบ มีของกินเยอะนะฮะแล้วก็ ของใช้อะไรก็มีด้านในส่วนมากก็จะเป็นของใช้เป็นโซนขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ย เพราะว่าของกินก็อาจจะอยู่รอบนอกหมดแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ไป เดิน นี่ มันเป็นแบบ เดี๋ยวนี้เหมือนเขาปรับโซนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นซื้อของใช้เป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับเนี่ยเป็นของใช้หมดเลย ตอนนี้พาเดินออกมาเรื่อยๆนะฮะเนี่ยโซนนี้จะเป็นแบบว่าร้านอาหารหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปแบบด้านข้างเหมือนเดิมเนาะ หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวเดินออกไปทางนี้ดีกว่าไปเดินทางนี้ไปเดินทางนี้เพราะว่าเราจะได้แบบ มี ไปเดินดูโซนของกินเพิ่มเติมเห็นไหมเนี่ยตรงข้างหลังสุดจะเป็นโซนร้านอาหารหมดเลยนะด้านหลังสุดแล้วก็หลังสุดนู้นก็จะเป็นแบบ feel เดินเล่น เดี๋ยวไปตรงนี้ตรงนี้ ถ้าห้องน้ำอยู่ด้านล่างนะครับใครมาแล้วอยากเข้าห้องน้ำก็คือต้องไปชั้นใต้ดินนะครับโอ้ ไปเดินเดินเดิน แล้วคือเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะแบบเดินมาแล้วก็จะมีแบบว่าพนักงานคือจะเป็นพนักงานต่างชาติอะนะก็จะพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วก็มีนักท่องเที่ยว <laughs> นักท่องเที่ยวคิดคาดว่าน่าจะเป็นคนจีนเนาะ <laughs> นักท่องเที่ยวก็ถามว่าอร่อยไหม พนักงานก็บอกอร่อย <laughs> คือ นักท่องเที่ยวกับพนักงานที่ไม่ใช่คนไทยแต่ว่าคุยกันด้วยภาษาไทย เจ๋งดีอะ ไป เดินยาวไปนะโอ้เดินไป ด้านข้างอันนี้โซนด้านข้างเนี่ยทุเรียนก๋วยเตี๋ยวอุ้ยของกินเยอะมากเลยทุกคน ไปเดิน ด้านนี้ก็คือเป็นร้านอ๋อก็จะเป็นแบบหนมครกเหมือนกันนะทะเลครกเหมือนกันก็คือเขาจะมีแบบว่าหลายโซนอันนี้คือโซนฝั่งนี้ยังเป็นของกินอยู่ บ้างนะครับ นี่ พาเดินเล่นทุเรียน ส่วนมากคือ ด้านในคนก็อาจจะไม่ค่อยได้เดินมาแบบไม่ได้เดินมากินเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ด้านหน้าคือมีร้านของกินเยอะไงด้านข้างนี่มีที่นั่งก็คือด้านข้างก็ของกินเยอะด้านหน้าก็ของกินเยอะด้านหลังก็เยอะพออยู่ตรงกลางปุ๊บมันก็เลยอาจจะไม่ค่อย เหมือนแบบคนก็อาจจะไม่ค่อยได้เดินมาเท่าไหร่นี่ก็จะเป็นแบบร้านของกิน เมื่อสักครู่ที่เราเดินหรือเปล่า โซนนี้ โอ้ นี่ เห็นปะอู้ของ ร้านค้า บรรยากาศมันสวยเนาะ แสงไฟแสงอะไรแบบสวยงาม เดินพาเดินชม แสงแบบแสงดีมากเลยอ่ะ นี่ด้านนี้คืออันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว เห็นไหม ร้านค้าแบบฝั่งด้านนี้จะเป็นของฝากนะครับของฝากแล้วก็ อ๋อนี่เป็นร้านน้ำคือของกินแบบเยอะแยะมากมายแล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไรก็เดินชมเอาแล้วนั่นเนาะ เนี่ยพามาดูบรรยากาศฝั่งด้านนี้จะเริ่มเป็นของฝากแล้ว ร้านเคสร้านอะไรร้านเสื้อผ้า นี่ด้านนี้ โอ้ด้านนี้ก็เสื้อผ้าสวยนะเนี่ย เดินออกไปเพราะว่าก็จะไม่ค่อยมีอะไรละด้านนี้ก็จะเริ่มเป็นแบบว่าของใช้เป็นเสื้อผ้าทั่วไปแล้วนะก็จะมีแบบ หลายอย่าง แล้วแต่ว่าเรา อยากได้อะไรแล้วก็ลองแวะมาเดินชมดูด้านใน โอ้ นี่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนคือสำหรับการพามาเดินชมเนี่ยคือโซนใหม่เขาจะเป็นโซนด้านหน้าเนี่ยครับที่จะมีการเพิ่มเติมร้านอาหารต่างๆมาแล้วก็จะมีแบบโต๊ะนั่งรับประทานอาหารอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเหมือนเดิมก็จะเป็นแบบมีขายอาหารข้างในบ้างแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบหลังๆมันก็จะเป็นขาย ของใช้ของฝากแล้วนะครับเสื้อผ้า ร้านอาหารก็จะอยู่โดยรอบนะครับตรงกลางก็ ของใช้นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบว่าตรงกลางประมาณนี้นี่ มีของฝาก อันนี้ก็ของฝากตุ๊กตาอะไรเงี้ยนะ คือคนทัวร์จีนมาเยอะมากเลยนะ <laughs> มาเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่า เดี๋ยวขอเดินแบบด้านข้างหน่อยนึง นี่ไงร้านเสื้อผ้า คือกางเกงช้างอะไรเงี้ยส่วนมันก็จะประมาณแบบ100 บาทปกติอยู่แล้วนะครับก็จะไม่ได้แบบราคาสูงกว่านั้นนะ อุ้ยโอ้อันนี้แบบร้านนี้น่ารักจังเลยอ่ะ เป็นว่า magnet 40 บาท นะใครอยากได้มาตรงนี้ได้ magnet ร้านเสื้อผ้า ประมาณนี้ เดี๋ยวให้เดินให้ดูตรงนี้อันนี้เป็นแบบชุดเซ็ต แบบว่าน่ารักน่ารัก แว่น อันนี้เป็นคาเฟ่นะครับเอาเมื่อสักครู่นี้ไงที่เราเดิน เล้งแคบเมื่อกี้ ประมาณนี้แหละเนี่ยทุกคนหมดแล้ว เดี๋ยวเดินออกไป ด้านนอกแล้วนะฮะ ซอยนี้เราเดินหรือยังเรายังไม่ได้เดินนี่ ซอยทางลัดเนี่ย โอ้ เสื้อผ้าสร้อย อะไรต่างๆ เสื้อผ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนะครับ ตลาด จ๊อดแฟร์รัชดานะครับ โอ้ ของฝาก เป็นร้านของฝากส่วนมากจะเน้นเป็นของฝากเยอะแล้วนะ ของกินอยู่ด้านนอกนะครับ แต่ถ้าใครมาก็จะประมาณนี้แหละก็จะได้เจอลักษณะประมาณนี้นี่ ถ้าใครแบบจะซื้อของฝากให้ มาในอาคารเนี่ยอาคารแบบเนี้ย จะเป็นแบบของฝากของใช้แต่ว่าถ้าใครจะกินข้าวให้อยู่โดยรอบนะครับอยู่ด้านนอกรอบนอกนะครับ ไปเดี๋ยวซันก็จะ ไปเดินเล่นๆแถวนี้อีกนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวแบบเดินทางออกไปด้านนอกตรงนี้ก่อนเพราะด้านในก็อาจจะมีความร้อนนิดนึงเนื่องจากว่าเขาจะมีทำกับข้าวกัน น้ำปั่นก็น่ากินจังเลยทุกคน ตอนนี้เพื่อนก็อยู่ระหว่างการเดินทางมานะครับเดี๋ยวนัดเพื่อนมากินข้าวนะตอนนี้เพื่อนกำลังเดินทางไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว โอเค ไปเดี๋ยวออกไปรอบริเวณด้านนอกนะครับ นี่ขนมปัง โอ้อันนี้เป็นซีฟู้ด โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดของจ๊อดแฟร์รัชดาที่พามาชมนะครับก็ถ้าใครสนใจก็มาได้เลยนะครับก็จะเปิดทุกวันช่วงเย็นถึงดึกๆนะครับอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยออกประตู 4 แล้วก็เดินมาได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครจะไปเดินเล่นบิ๊กซีก็อยู่ติดกันเลยเดอะสตรีทก็เลยไปอีกนิดนึงนะครับ ทุกคนได้แล้วนะฮะอะโวคาโดปั่นนะครับก็เดี๋ยวเราจะ เนี่ยเมื่อกี้เราเดินมาจากรถไฟฟ้า เดี๋ยวเราก็จะ เดินย้อนกลับไปรถไฟฟ้ากันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบร้านขายของริมทาง ตอนนี้ 2 ทุ่ม คนก็ยังเยอะอยู่เลย แต่ว่าเราเพิ่งซื้อน้ำนะอะโวคาโดปั่นมาเรายังไม่ได้กินเราก็จะลงรถไฟฟ้าไม่ได้นะครับฉะนั้น เราน่าจะไปรถเมล์วิ514ไม่ทัน เราจะไปรถเมล์กันเพราะว่าเรา เอาน้ำลงไปกินในนั้นไม่ได้นะครับ ไป เนี่ยตอนนี้อยู่ไปรถเมล์นี่179ไม่ทันวิ่งมาไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย73ด้านหลังเป็นรถแอร์ เดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้วนะครับ มารถไฟฟ้าก็ได้หรือว่าจะมาแบบรถเมล์ก็ได้